สวัสดีครับผมขอบคุณลูกค้ามากจัดส่งรอบเช้าฮะไป3กระบอกกันนะ <laughs> 3ท่านเลยตอนนี้เป็นARMY R รุ่น R27Y นะ Y นี่ก็คือเป็นรหัสเนาะที่ว่าเป็น2สีนะฮะเหมือนว่าเป็น two-tone อะไรประมาณนี้ฮะ2สีสวยงามมากนะครับรุ่นนี้ marking ก็ล่องลึกด้วยนะฮะนี่ก็มีคู่มือให้เนาะแกะนี่ สวยเนี่ยรุ่นนี้น่าสะสมนะครับ ก็ของ ARMY ก็สวยๆนั่นนะฮะรุ่น marking นะฮะ นี่นะโมเดลนะครับ ครับเดี๋ยวทดสอบยิงนิดหน่อยนะฮะ ว่าโอเคทำงานปกติแก๊สรั่วไม่รั่วอะไรประมาณนี้ครับ ต้องทดสอบในรุ่นที่ทดสอบได้นี่ก็โปรโมชั่นเราก็จัดไปเลยนะฮะพร้อมเล่นก็มีไอ้ นะฮะแก๊สลายพรางหนึ่งกระป๋องลูกวี500นัดลูกแก้ว100ลูกเด็ก100แล้วก็10แผ่นครับโอเคนะครับซิลิโคนลูกค้าซื้อเพิ่มนะ ถ้าใช้มีซื้อซิลิโคนดีที่สุดนะครับผม นี่ล็อกไว้นะฮะต้องกดลงมาฮะ ก็คือต้องฉีดบำรุงรักษาบ้างเนาะเปลี่ยนหล่อลื่นด้วย ถนอมยางโอลิงด้วยอะไรประมาณนี้ มันจะได้แบบ เราก็เล่นแบบยืดอายุการใช้งานได้นาน แต่ก็ไม่ค่อยเสียง่ายๆฮะก็บีกัน หรือว่าทุกรุ่นฮะจะ ถ้าเล่น เราเล่นแบบ เขาเรียกว่าศึกษาเนาะคือก็จะเข้าใจแล้วเล่นได้แบบสบายไม่ค่อยจะเสียอะไรฮะ ส่วนใหญ่น่ายากครับไม่ได้เสียง่ายๆฮะ บริษัทโรงงานเขาทำมาอย่างดีฮะ การผลิตเขาก็ต้องเน้นคุณภาพนะฮะ นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ขึ้นเนาะคือนี่หลังอ่อนจริงนะยิงได้จริง แก๊สเราจะขึ้นแล้วก็ลองทดสอบยิงนะฮะ มันล็อกนะฮะต้องมันมาบีบอ่อนด้วย โอ้โหค้างสไลด์ด้วย <laughs> ถ้าบีบก็ไม่นะฮะไม่ทำงานนะนุ่มมากครับโอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับเดี๋ยวก็จะมีหลายกระบอกที่จัดส่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ